โอเคครับผมก็ขอสวัสดีอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่กำลังติดตามช่อง YouTube ของ Upline เต้ทุกท่าน แล้วก็สวัสดีไปยังเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับที่กำลังมองหาวิธีการถอนเหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับเข้าสู่บัญชีธนาคารไทยนะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นผมขอยกตัวอย่างในการใช้กระเป๋า stang pro นะครับเป็นกระเป๋าของคนไทยที่สร้างด้วยคนไทยนะครับเมนูเป็นภาษาไทยนะครับ ซึ่งเหรียญคริปโตก็จะมีทั้งหมดก็ตามนี้เลยนะครับ สมมุติว่าผมจะถอนเงินนะครับอ่าเดี๋ยวก่อนอื่นผมจะทำการให้ดูกระเป๋ายอดเงินของผมตอนนี้นะครับ ผม อ่ามีเงินสดเงินบาทเนี่ยก็คือ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับผมจะทำการถอนเงินคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเข้าไปที่เงินสดเพื่อที่จะถอนเงินนะครับเข้าบัญชีธนาคารอ่า อันนี้ผมขอยกตัวอย่างเป็น trx นะครับ ซึ่งผมมีเหรียญ trx อยู่เหรียญเดียว เหรียญ bitcoin อะไรต่างๆ ผมเก็บในกระเป๋าอื่น อ่ะโอเค ผมก็จะทำการเข้าไปครับ กดไปที่เหรียญนั้นเลยครับอ่าไปที่ตลาดก่อนครับ ไปที่ตลาดแล้วก็กดไปที่เหรียญนะครับ พอกดไปที่เหรียญให้เรากดคำว่าขายครับตรงนี้ อ่าเห็นไหมครับทุกคน ผมอยากให้ทุกคน นะครับ ตั้งค่าตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้สมมุติว่าเราอยากจะถอนเงินเท่าไหร่นะครับ ให้เราเอ่อถอนเงินไปเท่านั้นเลยนะครับ โดยที่เราไม่ได้ไม่ไม่ต้องกังวลว่าราคาเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่ นะ อันดับแรกให้เรากดไปที่ราคาบนสุดนะครับ ตัวที่มันเป็นสีเขียวนะครับ ถ้าจะขายนะ ถ้าจะขายให้เรากดคำว่าสีเขียวที่มันอยู่ด้านบนสุดนะครับ หรือจะขาย อ่าสองอันบนนะครับสองอันบนนะครับ ประมาณนี้นะครับอ่ากดสองหนึ่งหนึ่งเห็นไหมครับ ตรงคำว่าจำนวน trx ตรงนี้เราไม่ได้ไปสนใจเรามาสนใจสมมติว่าเราอยากจะถอนเงิน ห้าพัน อย่างเงี้ย เรามากรอกตรงนี้ครับ ห้าสิบ บาทอย่างเงี้ยอ่ามันจะคำนวณให้เราเลยว่าเราจะต้องใช้ ยี่สิบสามจุดหก trx นะครับ มันก็จะได้เงินมาที่ ห้าสิบ บาทนะครับ อ่ากดคำว่าขายเลยครับ นี่กดคำว่าขายเสร็จปุ๊บมันจะบอกว่าสร้างคำสั่งขายแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับให้เรากลับไปที่ หน้าบัญชี อะไรนะยอด สุทธินะครับ กดคำว่าเงินสดนะครับ เห็นไหมครับ เข้ามาทันทีเลยนะ อันนี้คือเงินเข้ามาแล้วนะ พร้อมที่จะถอนเงิน ทีนี้ไปที่คำว่าอ่าไปที่หน้าหลักครับหน้าแรก แล้วก็กดคำว่าถอนเงินนะครับ แล้วให้เราเลือกเป็นเงินบาทนะครับ ทีนี้เพราะว่าเหรียญทุกอย่างเนี่ยที่เป็นคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันมันไม่สามารถถอนได้ มันถอนได้เฉพาะการโอนเท่านั้น โอนเข้าโอนออกนะครับ แต่ถ้าจะถอนเงินเป็นเงินบาทให้เราแปลงจากเหรียญเป็นเงินบาทก่อนนะ อ่าโอเค กดคำว่าเงินบาทนะครับ นี่เห็นไหมครับ ถอนทันทีฟึบตึง แล้วเลือกบัญชีธนาคารที่เราผูกไว้ครับ ส่วนใครที่ ยังไม่รู้วิธีผูกนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ให้ว่าการผูกต้องทำยังไง กดเลือกธนาคารที่เราผูกไว้ครับ อ่า มันจะขึ้นว่ายืนยันแล้วนะครับ ตรงนี้ นะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ผูกนะครับ มันก็จะขึ้นให้เราสร้างบัญชีใหม่ แล้วก็กดเลือกธนาคาร กรอกชื่อบัญชี กรอกเลขบัญชีธนาคาร แล้วก็อัพสมุดบัญชีธนาคารของเรานั่นเองนะครับ อ่า ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผมก็ทำการ อ่าสามารถ เพิ่มเข้าพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ ทุกคนง่ายมากสะดวกมากนะครับ กรุณาใส่บัตรประจำตัวประชาชนหรือเบอร์พร้อมเพย์ก็คือเพิ่มได้เลย ไม่ต้องอัพสมุดอะไรเลย นะครับอ่าทีนี้ผมจะทำการเลือก อ่าถอนเงินนะครับ ขั้นต่ำในการถอนก็คือเอ่อสิบเก้า บาทนะครับ มันจะมีค่าธรรมเนียมการถอนเนี่ยก็คือประมาณ สิบแปด บาทนะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวผมจะทำการ ถอนทั้งหมดเลยนะครับ ห้าพัน นะครับ อ่าสี่สิบเก้า บาทอ่าห้าพันสี่สิบเก้า บาท คือมันจะหักค่าธรรมเนียมแค่ สิบแปด บาทเท่านั้นนะ ไม่ว่าจะเป็นคุณจะถอน หมื่น มันก็หักแค่ สิบแปด บาทนะครับอ่าโอเค นี้ผมจะทำการอ่า เขาเรียกอะไรนะ ก็คือกรอกรหัส อ่า ทู เอฟ เอ ซึ่งซึ่งจะเป็นในการ โดยทั่วไปคุณจะได้รับเงินภายใน สาม นาที แต่บางกรณีธุรกรรมมีปัญหาจะติดต่อธนาคารเพิ่มอ่าหนึ่งถึงสองวัน อ่าโอเค ก็คือภายใน สาม นาทีเนี่ยเราจะได้เงิน ทีนี้ให้เรากลับไปที่ อ่า Authenticator นะครับ นี่นะครับ จะเป็นรหัสที่เราจะต้องเอาไปกรอกนะครับ อ้าว มันต้องจำมาเหรอทุกคน มันต้องจำมานะครับ ให้มันหมดไปก่อนนะ เริ่มใหม่ ให้มันเริ่มใหม่ก่อนนะครับ อ่า มันจะได้ใช้ระยะเวลานานๆนะครับ อ่า อ่าสองห้าสี่หกสองหก สองห้าสี่หกสองหกนะครับ อ้าว สองห้าสี่หกสองหก แบบนี้นะครับ แล้วก็กดคำว่าถอนครับ นะครับ เงินจะเข้ามา ในบัญชีธนาคารเนี่ย ห้าพันสามสิบเอ็ด บาทนะครับ รายการถอนเงินสำเร็จ ยืนยันการถอนกรุณา ยืนยันการถอนผ่านอีเมล อ่า ให้เราเข้าไปที่อีเมลด้วยนะครับ ครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะยืนยันในการถอนเงินนะครับ อ่า หน้านี้นะครับ มันจะขึ้นว่า stang pro นะครับ ให้เรากดยืนยันด้วยนะครับ ถ้าไม่ยืนยันมันจะไม่เข้านะครับ ตรงนี้ อ่า มันก็จะบอกรายละเอียดนะครับ ว่าชื่อบัญชีของเรานี่นะ อ่า ตึ๊ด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 อ่า แล้วก็ให้เรากดคำว่า confirm withdraw ครับ ฟึบ อ่า ฟึบ นี่นะครับ เรียบร้อย นะครับ มันจะขึ้นว่า อะไร จะขึ้นยืนยันการถอนเงินบาทสำเร็จแล้ว กรุณา อ่า กลับเข้าสู่หน้าถอนเงินบาท นี่นะครับผม สุดยอด เฮ้ย ทุกคนเข้ามาแล้ว นี่นะครับทุกคน เข้ามาไวมาก เฮ้ย <laughs> ถอนปุ๊บเข้าปั๊บเลยนะครับ คือมันเป็นระบบออโต้อยู่แล้ว ผมว่านะ เออ มันออโต้อยู่แล้วแหละทุกคน เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ โอเค ก็ยังไง เอ่อ ใครที่ ชื่นชอบในการหารายได้เสริมนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เลือกทั้งหมดเพื่อที่จะไม่พลาดเกี่ยวกับงานออนไลน์รายได้เสริมทุกช่องทางทุกรูปแบบทั้งสายฟรีแล้วก็สายลงทุนนะครับ สวัสดีครับ